สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราโดนเรียกตัวไปทำงานกลุ่ม แล้วก็ไปอ่านหนังสือที่มอนะคะ ไม่น่ารักเลย ผิวหน้าเราไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะเรามี item ที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือแป้งพับจุฬาเฮิร์บค่ะ ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ตบเดียวเนียนเลย ก็จะมา swatch ให้ทุกคนดูนะคะว่าผิวหนาแอมอะจะใส่ได้บอ
และนี่คือ finish ผิวของแอมในวันนี้ค่ะ บางเบาเป็นธรรมชาติสบายผิวมากๆเลยค่ะ และแอมก็พกแป้งจุฬาเฮิร์บไปเรียนด้วยตลอดค่ะ เดินทางไปเรียนกันค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องสมุดเลยนะคะ วันนี้เรานัดเพื่อนมาเจอกันที่ห้องสมุดค่ะ และก่อนจะไปทานข้าวนะคะ เราก็ขอเติมแป้งกันก่อนนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเลยเพราะหน้าเรายังเป๊ะอยู่เลยนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ มีร้านอาหารเปิดอยู่แค่2ร้าน และวันนี้นะคะแอมก็เลือกกินผัดผักคะน้าค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเราเดินไปซื้อน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากที่สุดนะคะ แล้วก็ enjoy มากๆ เป็นวันเสาร์ที่ไม่เหงาเลยนะคะ เราเดินกันต่อ และแอมก็อยากจะแนะนำแป้งพับที่ดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ แป้งพับจุฬาเฮิร์บให้ผิวสวยเรียบเนียนเบลอผิว คุมมันทั้งวัน แม้แอมจะออกไปทำกิจกรรมทั้งวัน ไม่ว่าจะไปเรียนไปซ้อมร้องหมอลำ ผิวก็ยังเนียนใสเอาอยู่ทุกวันค่ะ แป้งพับจุฬาเฮิร์บใช้ได้กับทุกเฉดสีผิว หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคา 129 บาท ซื้อได้ทุกสาขานะคะ